สปีดชัวร์แจ๋วเจ๋งเก่งรวย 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 เฮ้
มากันอีกหนึ่งที่เราก็มากันอีกหนึ่งหนกับเทพบุตรสัญจรนะครับกับบริษัทสปีดชัวร์จำกัดตาดาผัก นะครับสิ่งที่ท่านเห็นนี้ คือ ข่า
อ่าครับ
<laughs> ข่าใช่ไหมไม่ใช่ขานะ
ขาครับ
<laughs> ข่าครับ <laughs> นะครับอันนี้ที่ทำข่ากันนะครับก็ได้ใช้ ลาดลูสนะครับลาดลูสเอามาลดคนต้นแล้วนะครับเกิดความมหัศจรรย์นะแต่กอและต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาถาม เจ้าของนะฮะ เขาเรียกเจ้าของสวนเนาะ สวนข่าหรือไร่
ไล่
ไร่ข่า
ค่ะ
เป็นไร
อ๋อเป็นไร่นะครับเป็นไร่นะครับอ่าสวัสดีครับคุณอา
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับแม่ นึกว่า เงาะ <laughs> เอาคุณอามาใกล้หน่อยโอ้ลงไปไม่ได้น้ำโอ้นะฮะ
กำลังทำงาน
กำลังขุดข่าจะให้แต่งตัวหล่อได้ไงล่ะ
กำลังคุณข่า คุณอาชื่ออะไรครับ
ชื่อยันอินทรัน
ยันอินทรัน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นข่า ข่านี่มันมีพันธุ์ไหม
มี มันมีหลายพัน
อ๋ออันนี้พันธุ์อะไรครับ
ทีนี้มันได้ น่องลิงเขาเรียกน่องลิง
น่องลิง
มันมีน่องลิงน่องไก่และมีหลายอย่างเยอะแล้วแต่จะทำกัน
อ๋อเยอะนะครับอันนี้ทำกี่ไร่
นี่สามไร่กว่าตกสี่ไร่
สามไร่กว่านะครับแต่ว่าขุดไปแล้ว
ขุดแล้ว
ขุดประมาณ
ขุดประมาณ
ไม่ถึงตรงนี้
ใกล้ๆสองไร่
ใกล้ๆสองไร่
ยังไม่ถึงตรงนั้น
เหลืออีกเหลือประมาณสองไร่
หรือประมาณสองไร่ก็ที่ขุดไปนะตกไร่ละประมาณประมาณกี่ตัน
ไร่หนึ่งก็ประมาณเจ็ดตัน
ไร่หนึ่งประมาณเจ็ดตัน
ครับ
โอ้ แล้วตอนนี้ที่เขาขายกันตันเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ ค่าคนงานหักแล้วก็เหลือประมาณตันละหมื่น
ไม่ค่ายยอดยอด
ที่เหลือนะนะ
ครับ
ยอดเอายอด
ที่เหลือแล้วตันละหมื่น
ทีนี้ว่า
ที่ค่ายเลย
เราก็ต้องทำเอง มั่ง
อ๋อต้องทำเอง
ต้องขุดเองครับ
โอ้ไร่นี่ประมาณเจ็ดตันเลยนะ
ใช่ครับ
ไร่หนึ่งประมาณเจ็ดตันเนี่ยถือว่าถือว่าเยอะไหม
ก็เยอะ
ก็เยอะส่วนมากที่ ที่ยังไม่ได้ใช้ตัวลัดรูทนี่ เคยได้อย่างนี้ไหม
แม่ก็เพิ่งจะเริ่มทำนี่แต่ดูที่เขา
อ๋อเพิ่งเริ่มทำ
ที่เขาทำมาก่อนแล้วมันก็ไม่ถึง
ไม่ถึงส่วนมากเขาได้กี่ตัน
มันก็ธรรมชาติก็ขุดกันว่าได้เท่าไรก็เท่านั้น
สองตันสามตันประมาณนี้
ได้ได้ประมาณนั้นนะ
โอ้แต่อันนี้เจ็ดตันเลย
ครับ
โอ้เจ็ดตันโอ้แล้วอันนี้มันอันนี้อันนี้อันนี้ใช้ลัดรูทลดกี่ครั้งครับ
ตีว่าตกประมาณเจ็ดร้อยโล ประมาณสามครั้งฉีดด้วย
ประมาณสามครั้งแต่ตอนแรกที่เรามาดูกันนี่คือมัน มันยังไง
มัน
มันใกล้จะตายหรือไง
มันไม่โตมันยังแบบว่า
มันไม่โต
คล้ายๆมะแกลนเป็นใบแดงอย่างนั้นน่ะ
อ๋อใบแดงแคะแกนอะไรอย่างเงี้ยนะ
นั่นแหละไม่โตไม่พุ่ง
อ๋อมีมีมีข้างนี้เนาะมีข้างนี้นะครับที่ที่ขุดไปแล้ว
พูดแล้ว
นะครับขุดไปแล้วแล้วก็มีนี้โอ้โห
ก็ไผ่หรือต้นข่า
กอไผ่ในต้นข่าครับ
ต้องให้คนไปยืนเทียบ
โอ
ไม่เห็น้แล้วไม่ต้องเข้าไปยืนครึ่ง
นะครับ
มันมันมันก็ดีอยู่หน่อยที่ว่าข้าวดีที่ว่า
คน
ใบเราไม่ต้องใช้ฟางปู
ใบไม่ต้องใช้ฟางปู
คือเกี่ยวแล้วเราก็มาปูเป็นหลังร่องแบบเนี้ย เราไม่ต้องใช้ฟาง
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
มันก็ไม่ต้องใช้ฟางไง
ไม่ต้องใช้ฟางเลย
ก็คลุมหญ้าคลุมดินไปในตัว
โอ้คุณย่าคุณดินไปอยู่ในตัว
มันก็เหมือนปุ๋ยเนี่ย
อ๋อครับแล้วหัวมันใหญ่ขนาดไหนคุณอาลองเขย่าเขย่าเขย่า
ยกเลยกลุ่มที่เขย่าเขย่าจากกี้
เออ นะครับ
เนี่ย
อ๋ออย่างเงี้ยนะ
นั่นที่เลยเขย่าแล้ว
อ๋อเขย่าแล้ว
ยังไม่ได้
โอ
เนี่ยตามันจะแดง้
ตัด
ตามจะแดง
แล้วหัวใหญ่
โอ้ ครับ ไร่หนึ่งเจ็ดตัน
ได้เจ็ดตันได้
นะครับ ไร่ละเจ็ดตันนี่ได้ไปแล้ว ขุดไปแล้วสองไร่
สองไร่
สิบสี่ตัน หากค่านนค่านี่ก็ตันละหมื่น ถ้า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 ที่มันเหลือแล้วนะ
ครับ
หมายถึงว่าถ้ามันสูงหรือว่ามันมีราคาที่ต่ำกว่านี้ไหมไหม
มันก็มีเป็นช่วงจังหวะ
เป็นช่วงจังหวะ
ของตลาด
อ๋อ
ของก็เหมือนไอ้พวกใบผักอะไรพวกเนี้ย
นะครับ
ขึ้นขึ้นลงลง
อันนี้ก็ใช้ประมาณสามไร่สามไร่กว่าตกสี่ไร่
ตามไร่กว่า
สามไร่กว่า
ตามไร่กว่าเกือบสี่ไร่
เมื่อคราวที่แล้วใช้ลาดรุดหมดไปกี่กระติก
มัน ที่ตอนแรกก็ยืมเข้ามา
อ๋อตอนแรกยืมเข้ามา
มันเป็นขวดกระทิงแดง
อ๋อแค่ขวดกระทิงแดง
ก็ให้มาสามขวด
เขาให้มาให้มาทดลอง
แต่อย่างละขวดอย่างละขวดนะแล้วก็มาผสมฉีด
อ๋อผสมสีฉีดก่อนเลย
ฉีดประมาณสักสามสี่วันแล้วก็ฉีดซ้ำอีก
อ่าฮะ
แล้วมันผิดสังเกต
ผิดสังเกต
ว่ามันเขียว เขียวใบตั้งขึ้นมาเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
เนี่ยที่ฉีดเนี่ยฉีดแค่สามเที่ยว
สามสามเที่ยวเที่ยวนี่นะ
สามเที่ยวติดกันแล้ว
โอ้โห
สามเที่ยวถึง
ก็ตั้งแต่ขุดมานี่ไม่เคยฉีดเลย
ยันขุด
โอ
สาม้เที่ยวยันขุดว่างั้น
นะครับอันนี้ก็จะขุดไปขายอีก
ขาย
ถ้าไร่ละ เอ่อไร่ละเจ็ดตันล่องหนึ่งเนี่ยประมาณ
ร่องหนึ่งก็ถ้าถ้าดูตามยาวนี่ก็ร่องอยู่ประมาณเจ็ดร้อยโล
ล่องหนึ่งก็ประมาณเจ็ดร้อยโล
เจ็ดร้อยกว่าโล
โอ้ นะครับ ใช้ลัดรูทโดยเฉพาะเลย
ใช่ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยใช้ลัดรูทลดคนต้นอย่างเดียว
คนคนต้นและฉีด
ครับลดสามครั้งแล้วก็ฉีดทางใบด้วย
ฉีด อ่าทางใบด้วย
อ๋อฉีดทางใบฉีดทางใบก็ใช้บิ๊กสาร
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่อะไร
ปุ๋ยปุ๋ยใส่ไหม
ใส่ทีแรกที่ว่าไม่ค่อยโตใส่
อ๋อใส่ทีแรกที่ไม่ค่อยโต
แล้วก็เอาไอ้นี่มาฉีด เนี่ยยังไงให้ดูกอเนี้ยดูเนี่ยเพิ่งขุดไปเนี่ยดูกอหน่อมันแตก
อ๋อ หนอแตกแล้ว
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
โอ
หน่อมันแตกดูนะลึบมัน
้ ครับ อือแล้วจะคิดจะลดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนบางทีต้องตัดครึ่งเป็นตอน
อ๋อแต่ครึ่งไม่ตอน
ทำให้สองงวดเพราะเราขุดเอง
ครับ อือฮึ
ถ้าว่าถ้าลาดทีเดียวคงไม่ทันแบบนี้ก็ไผ่อย่างเงี้ย ทำไม่ทัน
ไม่ทันแน่นอนเลย
ไม่ทันแน่
อ๋อทำไปที่ขั้นตอนก่อน
อ่าไปขั้นห้าล็อกสิบล็อกอะไรเงี้ย
ทำเป็น
อ๋อคือถ้าถ้าถ้า
เสร็จแล้วก็ขุดไล่ไล่มา
ถ้าลดลัดลดทีเดียวดิ
โอ้โห
เป็นแบบ
เนี่ย
แบบ
เป็นแบบนี้เลยนะ
เป็นแบบนี้แน่
โอ้โห นะครับ อ่ะในนามของบริษัทสปีดชัวร์จำกัดตาดาผักอยากจะฝากอะไรไว้กับคนเอ่อปลูกข่าที่ทำข่าบ้างไหมครับ
ที่จะทำค่า
ก็เนี่ยก็ใช้เนี่ยมันดีก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยที่ถ่ายเนี่ย มันก็แบบเนี้ย ขุดไม่ทัน
คุณไม่ทัน
มันมันมันดีเกินคาดนะ
ดีกันคาดนะครับ อันนี้อ่าอยู่หมู่อะไรครับ
อยู่หมู่สี่
หมู่สี่บ้าน
บ้านดอนลัก
บ้านนรักตำบล
ตำบลมงคลอำเภอตะโก้จังหวัดอ่างทอง
ตำบล จังหวัดอ่างทองนะครับ
บนมง
เดี๋ยวหมายเลขโทรศัพท์ขึ้น ด้านล่างนะครับแล้วก็ใครมีปัญหาอยากจะพูดอยากจะคุยก็โทรมาถาม
ได้มาได้บ้านเมื่อ
คุณอาได้นะครับ
ให้มาดูได้เลยว่าข่าหรือก็
ให้มาดูได้เลย
อ่า
ไผ่ว่า
<laughs> ขาแล้วเข้าไปนะครับครับในนามบริษัทสปีดชัวร์จำกัดตาดผักนะครับเทพบุตรสัญจรนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณอาหนึ่งครั้งครับผมสวัสดีครับ
อ่า